สวัสดีครับผม417แล้วล่ะครับเก็บไข่กันดีกว่าครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 เ7 18 19 20 21 22 23 24โอ้ยแตกายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ด 32 33 34 35 36 37 38 39 40, 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 5 9 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66 67 68 69 70 71 72 73 74โอเคผมได้เจ็ดสบฟองครับผมเจอกันตอนเย็นครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมต่อจากเมื่อเชานะ้ชาเนาะเช้าได้ไป74ฟองนะครับมาดูกันว่าจะได้เพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับ75 76 77 78 79 80 81 แปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่โอเคครับผมวันนี้ได้แปดสิบสี่ฟองครับผมไวมาเก็บขายได้กันใหม่ครับบ๊ายบายครับ